สวัสดีครับ วันนี้ก็มาวิดพื้นเป็นวันที่ 18 แล้วนะครับ ก็ไม่ได้วิดพื้นมา 2 วันหรือไงนะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจในการพาลูกไปเที่ยวนะครับ ที่มอเกษตรอ่าวอุดมนะครับ วันนี้มันมีงานมอเกษตรที่อ่าวอุดมตั้งแต่วันไหนไม่ทราบเหมือนกันจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยู่แถวแหลมฉบังศรีราชาชลบุรีก็มาสามารถเที่ยวงานมอเกษตรแฟร์ได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาวิดพื้นต่อจากหยุดไป 2 วันนะครับ ก็เป็นวันที่ 18 ครั้งที่ 18 นะครับ วันนี้ก็ได้สั่งซื้อถุงน่องแขนมานะครับ ถุงน่องแขนซื้อมา 4 คู่ครับคู่ละ 25 บาท 101ค่าส่งอีก 60 ก็เป็น 160 บาทนะครับ ลองใส่ดูครับ ก็เท่อีกแบบหนึ่งถุงน่องแขน ผมไม่รู้จะเรียกผมเรียกถุงน่องแขนนะครับจากนั้นวันนี้ผมก็จะมาวิดพื้นต่อนะครับ ก่อนที่ผมจะเล่นวิดพื้นหรือออกกำลังกายนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะครับ วอร์มก่อนนะครับสัก5 นาที 10 นาทีนะครับ ให้ร่างกายมันให้กล้ามเนื้อมันตื่นตัวครับ ให้รับรู้ว่าเราจะเริ่มยืดเส้นยืดสายหรือออกกำลังกายนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นอักเสบได้นะครับ มาครับ มาวิดพื้นเซตแรกก่อนนะครับ 20 ทีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะกดเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มาครับ เซตแรกครับ เพื่อสุขภาพครับ ผมมีเวลาให้เหลืออีก เดือนกว่าๆครับ 40 วันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะขึ้นเดือนใหม่แล้วครับ ก็เดือนหน้าก็จะเป็นอีกเดือนสุดท้ายครับ ที่จะเข้าถึงเดือนเดียวที่จะแข่งลดน้ำหนักนะครับ ตอนนี้ผมลดเหลือ 75 กิโลนะครับ จาก 79 นะครับแล้วมาเริ่มเซตแรกนะครับ 6 7 8 10 11 20 โอเคครับ เสร็จแล้วผ่านไป 20 ทีครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มจะชินกับน้ำหนักของตัวเองในการวิดพื้นนะครับ เริ่มมีกำลังแขนที่ดีขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่วิด มันยังไม่สามารถที่จะวิดได้เร็วได้อึดนะครับวิดได้ช้า ถ้าเรามีความชินกับน้ำหนักเราขึ้น มันก็เป็นผลดีเราก็ค่อยๆวิดขึ้นสุดลงสุดให้มันช้า แล้วก็อย่าลืมการกำหนดหายใจนะครับ ลงหายใจเข้าดันหายใจออกนะครับ ที่ใช้แรงต้องหายใจออกนะครับ อย่าไปกั้นหายใจนะครับ อาจจะทำให้หน้ามืดได้นะครับ ฉะนั้นใครที่คิดจะออกกำลังกายให้รีบออกนะครับอย่าบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเวลาทุกคนมีเวลาหมดครับอยู่ที่ว่า เรา จะ ทำ ยังไงให้มีเวลาในการออกกำลังกาย นะครับคนเรานะครับสะสมกินมาตั้งแต่เด็กยัน โต มีไขมันสะสมพุงตามร่างกายทั่วไป ถามว่าเราไปออกกำลังกายแต่ละส่วนแล้วเพื่อจะลดส่วนนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าร่างกายมันจะดึงไขมันทุกส่วนออกมาใช้นะครับบอกว่าโอ้มีพุง ซิทอัพ ให้ตายก็ไม่ลดครับก็ไม่มีซิกแพค ฉะนั้นเราต้องเล่นก็ออกกำลังกายทุกส่วนครับไม่ว่าจะเป็นขา แขนไหล่ นะครับเล่นทุกส่วนของร่างกายนะครับแล้วร่างกายมันจะดึงไขมันออกมาใช้ นะฮะ มาครับเซตที่2ครับ เซตที่2มันอาจจะมืดๆนะครับ ผมว่าแสงเต็มที่แล้ว ครับ 20ครับ เซตที่2ผ่านไปครับ ก็ เริ่มหอบน้อยลงเพราะการหายใจของผมนะครับ ก็ก่อนผมก็ไม่ค่อยได้เก่งครับเพราะศึกษาตาม YouTube ตาม เฟซต่างๆที่เขาเป็น เทรนเนอร์นะครับก็ลักจำเข้ามาฟังจากคนนู้นที่เขาไปเล่นมามั่ง น้องๆที่เล่นตาม สวนสาธารณะหรือว่าตามยิมแต่ก่อนผมก็เคยเข้ายิมนะครับ แล้วมันไปไม่ได้ครับก็คือ ไปไม่รอดครับเล่น2เดือนก็เปลี่ยนไปเล่นที่อื่น2เดือนแล้ว มันรู้สึกว่า มันไม่มีเพื่อนครับ ไม่มีเพื่อนมันรู้ก็เลยกลับมาเล่นที่ ลานสุขภาพสนามบินเครือสหพัฒน์ เพื่อนฝูงเยอะพอเราเล่นแล้วมีเพื่อนนี่มันรู้สึก สนุกกับการเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นว่าโอ้ต้องเอากล้ามให้ใหญ่เหมือนกับนักเพาะกายไม่ใช่ครับเล่นเพื่อสุขภาพด้วยครับ แล้วก็มันเป็นผลพลอยได้จากการเล่นนะครับกล้ามนะครับ เล่นนะ เล่นแล้วก็ดีต่อสุขภาพของตัวเองด้วยครับมาครับ เซตที่3ครับ แต่มืดๆหน่อยนะครับก็ <coughs> อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเลยนะ การเรียกมัน เหมือนเดิม เหมือนเดิมแป๊บนึงครับ กล้องก่อน เดี๋ยวต่อไปผมอาจจะไปหาพื้นสถานที่แบบ แปลกๆแล้วไปวิดพื้นให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับ ตอนนี้ก็วิดพื้นที่บ้านก่อน เซตที่3ผ่านไปครับ โอ้ยไวเหมือนก้นหกเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยก่อนที่ผมจะมาวิดพื้นนี่ผมก็ ไป ออกกำลังกายที่ลานสนามบินมาแล้วครับ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็คือ เตะบอลก่อน ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง หนึ่งแล้วก็ไปเล่นเวทอีกครับ weight training ก็คือเล่น ยกน้ำหนักพวกนี้ครับ ก็อีกชั่วโมงหนึ่งแล้วถึงจะกลับบ้านมา วิดพื้นต่อครับแต่ทำคลิปวิดพื้นเนี่ยครับให้เพื่อนๆดูนะครับไม่ใช่ว่าผมเล่นแค่วิดพื้นครับผมก็ต้องไป เล่นทุกส่วนให้ไม่ได้ทุกส่วนนี่คือวิดพื้นคือลองเฉยๆครับจริงๆว่าจะวิดพื้นอย่างเดียวครับเดี๋ยวกลัวจะไม่ทันถึงเดือน หน้าครับที่เป็นเดือนที่ต้อง เข้มข้นวันนี้นะครับ พอใกล้จะ ถึงวันชั่งน้ำหนักแล้วครับคืออีก40กว่าวัน นะครับ เซตที่3มันไป ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูแล้วกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอาจจะ ยังไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่ครับเดี๋ยวค่อยๆทำไปครับ มาครับ เซตที่4ครับก็บอกให้พักได้ครับ 2-3 นาทีอย่าพักนานครับเพราะว่าเดี๋ยวกล้ามเนื้อมัน ไม่ทำงาน ให้กล้ามเนื้อพักแป๊บหนึ่ง 4 5 6 7 8 9 20เซตที่4ครับ เซตที่4ผ่านไปอย่าลืมนะครับการกินสำคัญ การเล่นก็สำคัญการพักผ่อนก็ยิ่งสำคัญนะครับ มี3อย่างนี้ครับแล้วก็มีวินัยด้วยที่4ครับ กิน70เล่น20พักผ่อน10มีวินัย ด้วยนะครับ คุณก็จะได้เห็นผลทั้งสุขภาพและก็กล้ามนะครับ แต่ไม่ต้องว่าโอ้โห ต้องอันนี้มากนะครับไม่ต้องไป เคร่งเครียดกับมันมากนะครับ มาครับ ต่อยกที่5ครับยกสุดท้ายเซตสุดท้ายครับยกที่เซตที่5ครับ โอ้ มันอาจจะไม่ค่อยชัด นะครับไม่ค่อยเห็น โอ้ เสร็จแล้วครับ5 เซตเสร็จแล้ว24 ร้อยครั้งครับ ฉะนั้นก็ใครที่ อยากให้มีสุขภาพดีๆก็ทำเลยนะครับ จะได้กับตัวเองนะครับ เป็นผลพลอยได้ครับกล้าม ฉะนั้นวันนี้ผมพ่อเจ้าคุณอยู่ในช่องเจ้าคุณ Freestyle Channel ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิป ต่อไป ให้ท่านชมด้วยนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีหาสถานที่แบบ แปลกๆ แล้วผมก็ไปวิดพื้น แถวนะไปวิดพื้นให้ดูนะครับ ก็คือวิดพื้นนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆฉะนั้นก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ